หมอเบียร์ครับ ที่หมอเบียร์มีขลิบเลเซอร์หรือเปล่าครับ
นี่ยังมีคนเอาเรื่องนี้มาเล่นอีกแล้วเนี่ยขลิบเลเซอร์หรือว่าใช้เลเซอร์ในการผ่าตัดถ้ามันดีจริงอ่ะเราคงเคยได้ยินผ่าตัดนมด้วยเลเซอร์ทำตาด้วยเลเซอร์ทำจมูกด้วยเลเซอร์ให้เข้าใจนะครับเลเซอร์เนี่ยคุณสมบัติของตัวเขาเองก็คือมีคุณสมบัติในเรื่องของการเขาเรียกไงเลเซอร์ความร้อนสูงถ้าคุณจะเอามาลงผิวหนังในทางปฏิบัติเราก็เหมือนทำให้ผิวหนังเราไหม้อะครับถามจริงๆเราเคยเห็นแผลรอยไหม้ใช่ไหมครับก็มีรอยแผลเป็นได้เยอะกว่าหรือถ้าคุณจะบอกว่าเอาเลเซอร์มาห้ามเลือดคุณสมบัติเอาพูดจริงๆไม่ได้ต่างกันในเรื่องของการห้ามเลือดเมื่อเทียบกับการใช้จี้ไฟฟ้าเพื่อห้ามเลือดเมื่อเทียบกับเลเซอร์เลยงั้นให้เข้าใจจริงๆว่าขลิบเลเซอร์เนี่ยจุดที่อาจจะพอดูเหมือนเอามาใช้ได้ก็คือใช้ในการห้ามเลือดแผลไม่ได้สวยกว่านี่ก็เลยอยากให้เข้าใจว่าขลิบเลเซอร์มันก็คือขลิบมือและเอากิมมิคของเลเซอร์มาเป็นคำเล่นในการห้ามเลือดเราไม่ได้มีใครเอาเลเซอร์มาลงแผลตรงผิวหนังงั้นจะบอกว่าแผลสวยกว่าให้พูดเลยนะครับโกหกส่วนถ้าจะบอกว่าตัวห้ามเลือดแล้วถ้าคุณจะไปเทียบกับขลิบไร้เลือดที่มันไร้เลือดอยู่แล้วที่ไม่ต้องใช้ตัวจี้หรือเลเซอร์ใดๆมาเพื่อห้ามเลือดครับอย่าให้คำทางการตลาดมาหลอกขลิบเลเซอร์ก็เหมือนขลิบมือดีๆนี่แหละครับแค่ใช้ตัวเลเซอร์มาช่วยห้ามเลือดซึ่งไม่ได้ต่างกันเมื่อเทียบกับการใช้จี้ห้ามเลือดอย่าให้โดนหลอกกันนะครับอันนี้มันแค่คำทางการตลาด